เอาบอลมานี่ สวัสดีครับ วิเคราะห์บอลเต็งบอลเด็ด ทุกวันกับผู้สนับสนุนหลักลังสิตเบ็ดจบในที่เดียวแน่นอน และประกันความมันแบบนี้กับเอาบอลมานี่ สวัสดีครับ
วิเคราะห์บอลประจำวันที่ 10 ตุลาคม จัดไป 3 คู่เน้นๆครับ คู่แรกอิตาลีเจอกับเบลเยียม เจ้าถิ่นอิตาลีเสมอมาในเกมล่าสุด เชื่อว่าเกมนี้อาจจะมีการเปลี่ยนทัพนะฮะ เบลเยียมจอมเหนียวแห่งยุโรปที่ 4 เกมหลังยังไม่แพ้ใครชนะไป 2 เสมอไป 2 จากสถิติที่เจอกันมานั้นพักหลังๆก็เป็นทางอิตาลีที่คมอยู่นิดหน่อยนะครับ ราคาเปิดบอลมาให้เจ้าถิ่นต่อครึ่งลูก มองแล้วว่าไม่ได้แพงอะไรมาก แต่เชื่อว่าเกมนี้ทัพสปาเกตตี้เปิดบ้านต้อนรับสบายสบายแน่นอนฟันธงให้เลยนะครับ อิตาลีชนะเบลเยียมไป 2-1 อีกคู่นะครับ อังกฤษเจอกับกรีซเนชั่นลีกคู่นี้ทรงบอลยังห่างกันหน่อยๆ อังกฤษเจ้าถิ่น 5 เกมหลังฟอร์มยังแกร่งอยู่นะครับ จากทุกรายการชนะ 4 แพ้ไป 1 ส่วนด้านทีมเยือนกรีซ 5 เกมหลังจากทุกรายการก็พอใช้ได้นะครับ ชนะ 3 แพ้ไป 2 โดยที่สถานการณ์ 2 ทีมนั้นก็ชนะรวดเก็บมา 6 แต้ม แต่งานนี้ก็ชิงจ่าฝูงของกลุ่มชัดเจน น่าจะเป็นเกมที่สนุกและงานนี้นะฮะที่เคยดวลกันมาตั้งแต่ปี 1971 ทั้งหมด 8 นัด อังกฤษไร้พ่ายมาเลยนะครับ สถิตินี้คมมากๆ แบบนี้ก็ยังพอวัดไว้ต่อนะฮะ แนวรุกก็หลากหลายด้วยนะครับ ทางด้านอังกฤษคาดว่านัดนี้รองแชมป์ยูโรนะครับบทเรื่อยๆก็น่าจะเอาชนะได้อยู่ฟันธงให้เลยนะครับคู่นี้อังกฤษชนะกรีซไป 2-0 และคู่สุดท้ายนะครับอิสราเอลเจอกับฝรั่งเศส แม้ว่าเกมนี้ขุนพลตราไก่นะครับจะขาดคีย์แมนหลักไป 2 ราย ที่มีอาการบาดเจ็บรบกวนแต่ภาพรวมของพวกเขายังถือว่าเหนือชั้นกว่าคู่แข่งหลายขุม ยิ่งกำลังไล่ตามจ่าฝูงกลุ่มอยู่ด้วยบอกได้คำเดียวว่าแมตช์นี้เยือนคราวนี้ต้องการชนะรูปแบบตุนสกอร์ไว้มากๆ ที่มั่นใจเช่นนี้เพราะว่าเจ้าบ้านก็คืออิสราเอลที่แทบจะตกรอบไปแล้วนะครับจากการแพ้ไป 2 นัดที่ลงเตะแถมสภาพทีมก็ไม่สมบูรณ์อีก มองดูแล้วการลงเตะวันนี้น่าจะโดนยำอยู่ไม่น้อยฟันธงให้เลยนะครับคู่นี้ฝรั่งเศสชนะอิสราเอลไป 2-0 และเพื่อนๆนะฮะชอบทีมไหนเชียร์ทีมไหนฝากคอมเมนต์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องเอาบอลมานี่กันด้วยและต้องขอบคุณผู้สนับสนุนหลักใจดีอย่างรังสิตจบในที่เดียวขอบคุณครับ